สวัสดีค่ะ เตยนะคะ สุพิชา ชยานุกุลภาพค่ะ อายุ 24 ปี from Thailand เตยเริ่มเป็นนางแบบเมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ ก็มีโอกาสนะคะได้ไป cast ฟิไลเอเจนซี่ค่ะ เตยคิดว่าน่าจะเป็นโมเดลลิ่งแรกเลยที่เปิดโอกาสให้กับเพศทางเลือกหรือ LGBTQ ต่างๆ ค่ะ เตยก็เลยมีโอกาสได้ไป cast และทำให้เตยได้มาเป็นนางแบบถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเล่าให้ฟังจะตลกมาก เพราะว่าเตยเรียนนิเทศอีเวนต์นะคะ สาขาการผลิตอีเวนต์ และซึ่งตอนนั้นเตยกำลังจะจบปีหนึ่งกำลังจะมี final อาจารย์ก็เลยให้ไปวิเคราะห์งานอีเวนต์ในกรุงเทพ และเตยก็เห็น เขาเปิด cast เนี้ยใน Instagram แล้วเตยก็เลยรู้สึกว่าแบบฉันไปทำงานส่งอาจารย์ดีกว่า แล้วก็อยากจะไปลองดูด้วย เพราะว่าตอนนั้นคือต้องบอกว่าเตยเป็นเด็กต่างจังหวัด เตยไม่มีความรู้เลยว่าแบบนางแบบคืออะไร แล้วเตยก็เลยอยากจะลองทำ search ใน YouTube เลยว่าแบบเป็นนางแบบต้องทำยังไง นั่งรถเมล์ไปซื้อรองเท้าส้นสูงมาฝึกเดินหลังจากเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เป็นนางแบบถึงทุกวันนี้ เตยมองว่าพวกเรานางแบบในประเทศไทยมีคุณภาพ มีศักยภาพที่ไม่ได้แตกต่างไปจากประเทศอื่น ๆ แต่ถ้าสมมุติพูดถึงอุตสาหกรรม fashion ในประเทศไทย พวกเรามีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีช่างฝีมือที่ดี เตยคิดว่ายังคงต้องการให้หลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาครัฐทางเอกชนนะคะ เข้ามามีส่วนช่วยในด้านต่างๆ ความสำเร็จอะค่ะมันไม่ได้เกิดในระยะเวลาสั้น ๆ หากเราได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมันจะทำให้วงการ fashion ไทยในอนาคตดีอย่างแน่นอนค่ะ
ตลอด4 ปีที่ผ่านมาเป็นนางแบบมาเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของมันบ้าง
ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ เราเริ่มจากศูนย์มาเลย หรือเตยคิดว่าอาจจะติดลบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิด การพัฒนาตั้งแต่แรก ๆ อาจจะแบบรู้สึกกับตัวเองว่าแบบ ทำไมมันยากจังหนึ่งเลยคือต้องบอกกับตัวเองว่าแบบเราไม่ใช่มาตรฐานของนางแบบในประเทศไทย แต่มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่ มีคนรอบตัวที่ดี ไม่ว่าจะเป็นทางเอเจนซี่หรือเพื่อนรอบข้างที่คอยบอกคอยให้กำลังใจและคอยให้คำแนะนำต่างๆ ในการที่เราทำงานในแต่ละวัน มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราต้องสู้ เพราะว่าไม่เคยมองว่าสู้คนเดียวเลย เราสู้เพื่อคนหลาย ๆ คนที่เขากำลังจะเติบโตมาในยุคปัจจุบัน ก็คงเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆ LGBTQ ในเจนต่อๆไปได้มีการเลือกในอาชีพที่พวกเขารัก โดยที่พวกเขาไม่ต้องมาสนใจว่าพวกเขาเป็นเพศอะไร พวกเขาสามารถทำในสิ่งที่ชอบและรักได้ อย่างเต็มที่เลยค่ะ สำหรับเตยเตยคิดว่าไม่ว่าใครก็สามารถเป็นซูเปอร์โมเดลได้หากเราทุกคนมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นที่จะทำ แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะเป็นเพื่อนที่เคยเจอกันเมื่อปีที่แล้วได้ไปทำงานร่วมกันในต่างประเทศ ก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็มุมมองต่างๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราเป็นนางแบบเราอยู่ในจุดหนึ่งเหมือนในประเทศไทย แต่พอเราได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนในประเทศอื่น มันก็เหมือนกับการที่เราก้าวข้ามผ่านจากกรอบเดิมๆหนึ่งคือแน่นอนต้องเป็นเรื่องของภาษาค่ะ มันทำให้เราได้ฝึกภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองในเรื่องภาษาด้วยค่ะ Asian Power นะคะเห็นได้ชัดนะคะว่าคนเชื้อสาย Asian นะคะมีบทบาทและก็อิทธิพลอย่างมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ มันทำให้เห็นว่าคุณภาพศักยภาพนะคะไม่จำเป็นว่าจะมีแค่เชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากกับแฟนๆ Vogue Thailand ทุกคนนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามผลงานของเตยในทุกๆผลงานรวมถึง Vogue Magazine ฉบับมกราคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเตยจะเป็นความภาคภูมิใจให้กับไทยโมเดลนะคะ ขอบคุณค่ะ